วันนี้คุณจะมีข่าวดีอะไรเข้ามาหาคุณถ้าดูพลังงานไพ่กันนะไปดูในรวมเป็นดวงแรนดอมเนาะคุณจะมีข่าวดีอะไรบ้างในวันนี้ของคุณ เป็นคลิปแรนดอมนะ เป็นดวงโดยรวม สามใบนะ คุณจะมีข่าวดีอะไรบ้างเข้าหาคุณในวันนี้ คุณเป็นคนที่พยายามทุกสิ่งอย่าง มีข่าวดีเรื่องการงาน การงานของคุณมีความมั่นคง การงานของคุณมีความ ทุกสิ่งอย่างที่คุณพยายาม คุณจะเป็นคนที่มีการ การงานคุณเกี่ยวกับทางไกล เกี่ยวกับต่างประเทศ ความคิดของคุณ ความฝันของคุณจะเป็นจริง คุณคิดถึงงานการต่างประเทศใช่ไหม คุณคิดว่าคุณคิดเยอะ คุณอยากทำเกี่ยวกับต่างประเทศใช่ไหม คุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน The World คุณจะมีงานเกี่ยวกับต่างประเทศ คุณที่พยายามมากมาย คุณคนที่สู้ คนที่พยายามทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อความสำเร็จของคุณ คุณจะมีความสำเร็จอย่างแน่นอน การงานคุณมีความมั่นคง งานการของคุณที่เกี่ยวกับข้องเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ คุณจะสมหวังอย่างแน่นอน